กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ครั้งที่ สามสิบ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายภัทรวัฒน์ วรพัฒน์นันทศิริ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชา จินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุ เทวตาสัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเต จันตริเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตารุวนาคหเน เคหวัตถุภิเขเตภุมมาจายันตุ เทวาชลทลวิสเมยะขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอาทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตรา เนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปะหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติ อาทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุดาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เต เยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานาณตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานาณตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานาณตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาณตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสานิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลมานาอถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทา มายากุเตนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันถุนิมันถุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูวัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกา กัมภารสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจาอาคูนาคายาสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติ ทิพาติชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภริงเสนังราหุพันธมุปาคมุง สมโยธานิพทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเศโถสักโกปาคะปุรินทโท ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชรมาคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอถาคูปารนิมมิตาทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโนนามันวเยนะอาขันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีรังโอคาตินนมนาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส ทเสถาอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถาคณถาพนถาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิทาโกจินัง อิติตัถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจสรังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนัตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพระนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนะทะนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุรคันถก ชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกรภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณ ณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเรปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารติงสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเสปทิปะทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกัตวานะลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐารัฏฐาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ด บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอารเมตตระโขภิ ภควาภิกขุอามันเตสิเยภิกขโวติ พทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวารติวิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดพระเถรัตตคาถาอตีตังนา นานวาคเมยยานปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมปหีนันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุภรูเหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมอนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงควะ กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังบูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทที่สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 บทที่สิบสอง ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเถระจามัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพหิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสตุ วุฒิงภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาตะอัตระชังนิจังรักขันติปุณทกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสาม เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบสี่ สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถี โหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดครั้งที่สามสิบวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด